ลือดสุพรรณนะครับ พูดถึง ลูกชายนิดหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อกี้ท่านผอ.ราชันได้นำเรียนในภาพนี้ ในขณะที่เขาศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับในระดับประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่6นะฮะ ในภาพนี้เขาได้รับเกียรติได้รับการคัดเลือกนะฮะ ให้เป็นนักเรียนพระราชทานนะครับนักเรียนพระราชทานนะฮะซึ่ง ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับในขณะที่ศึกษาอยู่ที่นั่นนะครับส่วนหนึ่งนะครับผมเรียนว่า ลูกชายคนนี้เนี่ยได้ยึดถือแนวปฏิบัตินะฮะในโครงการซึ่งพระท่านบรรหารศิลปอาชาได้เป็นผู้ให้กำเนิดโครงการเยาวชน คนดีศรีสุพรรณนะครับทั้ง 11 ประการเป้าหมาย 11 เป้าหมาย นะซึ่งท่านลองไปศึกษาดูทั้ง 11 เป้าหมายนั้นเป็นรายละเอียดที่เราสามารถถือปฏิบัติได้อย่างไม่ได้ยากเย็นนะง่ายแล้วก็ ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้ตามนั้นเราจะเป็นคนดีนะฮะเราจะเป็นคนดีได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนั้น จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในทุกๆเรื่อง นะครับ น้องกันขณะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียน อนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะจากอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ก็เข้าสู่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับในระดับ มัธยมปีที่1ถึงปีที่6นะครับเรียนที่นั่นแล้วที่นั่นก็เป็นจุดกำเนิด ของการทำกิจกรรมต่างๆนะจนเขาได้ รับ รางวัลพระราชทานจาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะอีกหลายรางวัลด้วยกันนะซึ่งผมคงจะไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ก็นั่นผมถือว่าสิ่งที่สร้างให้น้องกันมาถึงจุดความสำเร็จจนกระทั่งถึงเป็นศิลปิน ในวันนี้ได้เนี่ยนะครับมีพื้นฐานมาจากโครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณแล้วก็ขณะนี้ทราบว่าเราต่อยอดขึ้นไปเป็นครอบครัวคุณธรรมนะฮะแล้วก็ อยากจะให้นักเรียนเยาวชนคนดีศรีสุพรรณทุกคนเนี่ยได้ภาคภูมิใจ ในความเป็นคนสุพรรณของเรานะฮะในวันนี้จริงๆน้องกันก็ไม่ได้ จริงๆติดคิวจริงๆอยากจะมาร่วมงานให้เป็นแบบอย่างของเยาวชนคนดีศรีสุพรรณไม่ได้มาด้วยแต่ก็ อัดคลิปนะครับมาแสดงความยินดี กับ ทุกท่านในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติผมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเสวนาในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
อีกนิดนึงนะครับมาไกลจากกรุงเทพแล้วตอน